และนี่คือ10สัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังจะรวย มาดูกันนะครับว่าคุณมีกี่ข้อ ข้อ1ครับ คุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง คุณเลือกที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นทุกวัน คุณเลือกที่จะลงทุนในการเรียนรู้ต่างๆ คุณเลือกที่จะฟังพอดแคสต์ อ่านหนังสือ เข้าสัมมนาพัฒนาตัวเอง คุณพร้อมทำให้ตัวเองเติบโตมากขึ้น ไม่ว่าจะมีใครเห็นหรือไม่เห็น ไม่ว่าจะมีใครรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ข้อ2ครับ คุณรู้คุณค่าของเวลา คุณใช้เวลาอย่างรู้คุณค่า เราทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่ว่าสร้างรายได้ไม่เท่ากันครับ เป็นเพราะว่าคุณค่าที่ให้กับเวลามันไม่เท่ากันครับ ข้อ 3 คุณให้ความสำคัญกับการวางแผน คุณรู้ไหมครับว่า ถ้าเกิดว่าคุณให้เวลากับการวางแผน 1 ชั่วโมงเนี่ย สามารถประหยัดการทำงานได้ถึงแบบหลายชั่วโมงเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคนที่เขาจะรวยหรือว่าคนที่เขารวยแล้วเนี่ย เขาจะให้ความสำคัญกับการวางกลยุทธ์ การวางแผน และสุดท้ายที่สำคัญก็คือทำตามเป้าหมายที่วางไว้ทุกวันครับ ทำตามช่วงระยะเวลาที่คุณกำหนด ทำตามงานที่คุณกำหนด ทุกอย่างจะต้องทำมันให้จบ และสิ่งสำคัญก็คือจะต้องจัดลำดับความสำคัญของงานด้วยนะครับ คนสำเร็จเนี่ยเขาจัดลำดับความสำคัญของงาน และเขาทำมันให้จบครับ พวกเขาจะไม่มีข้ออ้างกับตัวเอง คุณมีข้อนี้ไหมครับ ข้อ 4 คุณรักษาสภาพแวดล้อม รวมถึงสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และเอื้อต่อพลังงาน เอื้อต่อความสำเร็จของคุณ คนที่เขาอยากจะร่ำรวยนะครับ เขาก็จะไปคลุกอยู่กับคนที่มีผลลัพธ์ ทัศนคติเชิงบวก เอาเป็นว่าอยู่กับคนที่มีผลลัพธ์ครับ คุณไม่สามารถที่จะร่ำรวยได้ ถ้าเกิดว่าคุณปรึกษาการเงินกับคนถังแตก หรือคุณอยู่กับคนที่บอกว่าโลกนี้มันแย่เศรษฐกิจไม่ดีมีหนี้สินต่างๆนานามากมาย คุณไม่สามารถอยู่ได้เลยครับ เพราะว่ามันย้อนแย้งกัน เขาจะสามารถสร้างสภาพแวดล้อมให้ตัวเองได้เสมอ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่บ้านที่ทำงานหรือสถานที่เที่ยวสถานที่ต่างๆที่เขาจะไป หรือเพื่อนที่คบนะครับ สภาพแวดล้อมทั้งหมดจะถูกจัดมาเพื่อเอื้อต่อความสำเร็จครับ อะไรที่เป็นลบอะไรที่ไม่ใช่จะตัดออกทั้งหมดเลยครับ ข้อที่ 5 คุณมีสมาธิและก็โฟกัสจดจ่อที่ตัวเองจริงๆ คำว่าจดจ่อในที่นี้คือ คุณไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครครับ คุณไม่มีการแข่งขันทั้งนั้น คุณมีเพียงแค่การสร้างสิ่งใหม่ขึ้นทุกวัน คุณโฟกัสแค่ตัวเอง เพราะฉะนั้นพลังงานก็จะอยู่แค่กับคุณครับ คนสำเร็จเนี่ยเขามีพลังงานสูง ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องมีพลังงานสูงนะครับ ข้อ 6 คุณมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม ทั้งนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าเพียงแค่คนรักนะครับ อาจจะหมายถึงครอบครัว เพื่อนที่ทำงานหรือทุกคนครับ หรือแม้แต่ตัวคุณที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง นั่นหมายความว่าคุณสามารถมีความสุขในการใช้ชีวิตกับตัวเอง และผู้คนได้ดีมาก คุณมองไปคุณก็เห็นคนที่เขารักคุณอยู่เสมอ พวกเขาพร้อมสนับสนุนคุณ support คุณ คุณมีคนที่คอยเคียงข้าง แบบนี้กำลังใจดีก็สามารถร่ำรวยได้เร็วนะครับ ข้อ 7 คุณทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่มากกว่าแค่ตัวคุณเอง ก็คือคุณทำเพื่อผู้อื่น คุณทำเพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังผลลัพธ์ คุณทำเพียงเพื่ออยากให้พวกเขาเติบโต เมื่อคุณช่วยคนได้มากเท่าไหร่ รายได้ของคุณก็จะเติบโตมากเท่านั้น ถ้าคุณกำลังจะรวยหรือว่ากำลังรวยอยู่ นั่นแปลว่าคุณกำลังช่วยคนได้มากขึ้นครับ ยิ่งช่วยคนมากเท่าไหร่ ยิ่งร่ำรวยมากขึ้นเท่านั้นครับ ข้อ 8 ครับ คุณบริหารจัดการเงินของคุณ ถ้าวันนี้คนที่จะร่ำรวยแล้วไม่ทำบัญชี ไม่ทำงบการเงิน ไม่ยุ่งกับเงิน ไม่ใส่ใจเงิน แบบนี้จะร่ำรวยไหมครับ คนรวยทุกคนเนี่ยเขาบริหารจัดการเงิน เขาทำงบการเงิน เขาสามารถรู้รายรับรายจ่ายของพวกเขา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากร่ำรวย คุณจะต้องออมเงิน บริหารจัดการเงิน บวกกับหาวิธีในการสร้างรายได้เพิ่ม สิ่งสำคัญนะครับ เมื่อมีเงินระดับหนึ่ง ก็จะเก็บเงินไว้เพื่อลงทุนเพื่อให้งอกเงย และเวลาลงทุนเนี่ยก็จะลงทุนในสิ่งที่งอกเงยและเติบโตนะครับ ข้อ 9 คุณมีสภาวะที่เปิดรับอยู่ตลอดเวลา คำว่าเปิดรับก็คือ ทุกอย่างที่เป็นโอกาส คุณจะมองหามัน คุณจะเซเยสแล้วก็รับมัน คนที่ไม่กล้ารับโอกาสเป็นคนประเภทไหนรู้ไหมครับ เป็นคนที่ไม่เห็นความสำคัญของตัวเอง ไม่ยอมเตรียมตัว คนส่วนมากเนี่ยชอบเตรียมตัวเวลาที่จะลงแข่งขันหรือว่าทำอะไรบางอย่าง แต่คุณเนี่ยจะเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเวลามีโอกาสคุณจะเซเยสได้ตลอด นั่นหมายความว่าเวลามีใครชวนทำธุรกิจ เวลามีใครเนี่ยมาสปอนเซอร์คุณ เวลามีใครให้คุณเนี่ยขายสินค้าและบริการหรือจ้างคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ คุณก็จะสามารถตกลงได้กับดีลธุรกิจนั้น คนสำเร็จเนี่ยจะพร้อมเปิดรับโอกาสไม่ปิดตัวเอง เพราะนั่นอาจจะหมายความว่าคุณกำลังเจอโอกาสใหม่ๆ และนั่นแหละครับ คนที่เตรียมความพร้อมจึงจะกล้ารับโอกาสดีๆ ข้อ 10 ครับ คุณมีนิสัยที่ยอดเยี่ยมก็คือ นิสัยที่โฟกัสตัวเอง ไม่เปรียบเทียบกับใคร และสิ่งสำคัญ คุณไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครครับ คุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ คุณจะนอบน้อมถึงแม้ว่าคุณจะเก่งขึ้นมากมาย แต่คุณก็ยังมีความเชื่อว่าคุณสามารถไปต่อได้ ไปต่อได้อีก คุณแค่ดีขึ้นวันละ 1% คุณแค่เป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นเอง คุณจะไม่เสียเวลาแข่งกับใคร คุณจะไม่เสียเวลาเปรียบเทียบตัวเองกับใคร คุณแค่โฟกัสที่ตัวเองว่า วันนี้ฉันทำอะไรได้มากขึ้น วันนี้ฉันต้องลดอะไรลง วันนี้ฉันจะตัดสิ่งใด วันนี้ฉันจะเพิ่มสิ่งใด คุณรู้แค่ว่าอนาคตเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังได้ เพราะว่าคุณทำมันดีที่สุดทุกวันอยู่แล้ว คนที่กำลังจะรวยนะครับ เขาจะไม่กังวล ไม่สงสัย แล้วก็ไม่กลัวครับว่าเขาจะได้ผลลัพธ์นั้นไหม เพราะว่าทุกๆวันเนี่ยเขาอยู่กับปัจจุบัน เขาทำดีที่สุด เขาทำในสิ่งที่ควรทำ ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม และนี่เป็น10สัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังจะรวยครับ พี่ๆมีข้อไหนกันบ้าง พิมพ์มาหน่อยนะครับ โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ